สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับพลิกหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสม วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง สาม สาเหตุหลักของการเกิดสิวนะครับ แล้วก็วิธีล้างหน้ายังไงให้ลดโอกาสเหล่านี้ได้มากที่สุด โดยก่อนอื่นเนี่ยอิงจะมาเล่านิทานให้เพื่อนๆทุกคนฟัง เพื่ออธิบายความเป็นมาของสิวนะครับแบบเข้าใจง่ายสุดๆไปเลย ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปฟังกันเลยดีกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณผืนแผ่นดินผิวอันกว้างใหญ่ มีรูรูรูขุมขนนะครับจำนวนมากอาศัยอยู่อย่างสงบ โดยมีหนุ่มน้อยคนสนิทอย่างเจ้าเซเบ้นะครับ หรือต่อมไขมัน คอยดูแลอย่างใกล้ชิด ด้วยการปล่อยไขมันออกสู่ผืนแผ่นดินผิว แต่แล้ววันหนึ่งได้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นทำให้บางส่วนของผืนแผ่นดินผิว หรือเซลล์ผิวที่ตายแล้วนะครับ มาบดบังทางออกของไขมัน ไขมันจากเจ้าเซเบ้เนี่ยจึงเอ่อล้นออกมาที่ปากทางออก เมื่อเวลาผ่านไป สัตว์ชั่วร้ายต่างๆ ก็มาพบเข้า และเห็นว่าเป็นแหล่งอาหารชั้นยอดของมัน สัตว์เหล่านั้นจึงมาอาศัยและกัดกินแอ่งไขมันนี้ โชคดีที่ผืนแผ่นดินมีผู้พิทักษ์จำนวนมาก อย่างเจ้าไวบี้หรือเม็ดเลือดขาวนะครับ เมื่อเจ้าไวบี้ได้สังเกตถึงความผิดปกติบนผืนแผ่นดินผิว มันจึงกรูเข้าไปจัดการ เกิดการปะทะระหว่างเจ้าไวบี้และสัตว์ชั่วร้ายทำให้เกิดการปะทุครั้งใหญ่ สรุปได้ง่ายๆเลยนะครับว่าสาเหตุหลัก สาม อย่างที่ทำให้เกิดสิวเนี่ยก็คือ การผลิตน้ำมันที่เยอะเกินไป การผลัดเซลล์ผิวที่ช้าไปนะครับ และการสะสมของเชื้อโรค เพราะฉะนั้น plan รักษาสิวเนี่ยก็ควรคำนึงถึงทั้ง สาม อย่างนี้ควบคู่กันนะครับ วันนี้อิงก็อยากมาแนะนำโฟมล้างหน้าตัวใหม่ของ Neutrogena นะครับ ที่อิงได้ศึกษาส่วนผสมแล้ว แล้วก็ลองใช้เองมา หนึ่ง เดือนแล้วนะครับ และต้องบอกตรงๆว่าอิงค่อนข้างประทับใจนะครับ เพราะว่าเขาเลือกใช้ส่วนผสมที่อิงคิดว่าอาจจะช่วยลดสาเหตุทั้ง สาม อย่างของสิวได้ และที่สำคัญก็คืออยู่ในงบที่อิงเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะเอื้อมถึงได้นะครับ ก็เลยตอบรับสปอนเซอร์ไปแล้วก็จะมารีวิวเชิงลึกแบบตรงไปตรงมาให้เพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะครับ หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินหรือว่าอาจจะเคยใช้โฟมล้างหน้าของ Neutrogena มาก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นไลน์ที่อิงคิดว่าอยู่คู่ผู้บริโภคมานานแสนนานเลย สมัยเด็กๆอิงก็เคยใช้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอิงรู้สึกว่าทางแบรนด์เขาเริ่มปรับตัวนะครับ แล้วก็มีส่วนผสมใหม่ๆ มากขึ้นนะครับ เพื่อทำให้ผลิตภัณฑ์เขาเนี่ยน่าสนใจขึ้น อย่างเช่นตัว Deep Clean Acne Foaming Cleanser สูตรใหม่ตัวนี้นะครับที่เขาทำมาเพื่อคนที่มีปัญหาผิวมันแล้วก็สิวอุดตัน เรามาพลิกหลังกล่องดูส่วนผสมทำความสะอาดหรือว่า surfactants ของเขากันเลยดีกว่า มี Sodium Cocoyl Isethionate นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยอิงได้เช็คกับทางบริษัทขายสารแล้ว และพบว่าเป็นตัวที่สกัดมาจากผักนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับตัว Sodium Lauryl Sulfate หรือว่า เอส แอล เอส ที่เป็นมาตรฐานระดับสูงในการทำความสะอาดนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีความอ่อนโยนมากกว่า แล้วก็จะไม่รบกวนเกราะป้องกันผิวเหมือนกับตัว Sodium Lauryl Sulfate นอกจากนี้เนี่ยเขาก็มีตัว Sodium Cocoyl Glycinate นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่พิเศษเพราะว่ามันทำมาจาก Amino Acid ซึ่งเกราะป้องกันผิวของเราเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า natural moisturizing factors ที่ประกอบไปด้วย amino acids ประมาณ สี่สิ
สิบเปอร์เซ็นต์และด้วยความที่โฟมตัวนี้เนี่ยมันมี amino acid ก็เลยมีโครงสร้างคล้ายกับโปรตีนในชั้นผิวของเรานั่นเอง
จึงทำให้เขาเข้ากับผิวได้ในทางชีวภาพนะครับ แล้วก็จะไม่รบกวนเกราะป้องกันผิว แล้วมันก็อ่อนโยนจริงๆนะครับ จากการใช้เองของอิงเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ทำให้ผิวแห้ง แล้วก็ไม่ได้รบกวนเกราะประกันผิวจริงๆ ซึ่งการที่ล้างแล้วผิวไม่แห้งเนี่ยเลยทำให้ผิวเราไม่ต้องผลิตความมันออกมาเพิ่มในระยะยาว ซึ่งตรงนี้แหละครับอาจจะช่วยลดสาเหตุแรกของสิวได้ นั่นก็คือการผลิตความมันออกมาเยอะเกินไป ถ้างั้นเนี่ยเรามาดูกันต่อที่ Active หลักของตัวนี้นะครับ นั่นก็คือ บี เอช เอ หรือว่า Salicylic Acid ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์เป็นกรดที่ชอบน้ำมันนะครับแปลว่ามันจะลงไปในรูขุมขนเพื่อที่จะขจัดความมันส่วนเกินต่างๆ แล้วก็ยังช่วยผลัดเซลล์ผิวตัวที่ขี้เกียจแล้วก็ไม่จ่ายค่าเช่านอนอยู่บนผิวรอวันอุดตันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนผสมนี้จึงช่วยลดสาเหตุที่ สอง ที่ทำให้เกิดสิวได้นะครับ นั่นก็คือพวกเซลล์ผิวที่ผลัดตัวเองช้าจนเกินไป สุดท้ายเนี่ยตัวนี้เขามีส่วนผสมของ isopropyl methylphenol นะครับหรือว่า ไอ พี เอ็ม พี ที่หลังกล่องเนี่ยจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ อิงก็เช็คกับทางบริษัทขายสารแล้วนะครับเขาก็มีงานวิจัยสนับสนุนว่าเป็นสารกันบูดที่มีฤทธิ์ของการฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวได้ด้วย ก็เลยอาจจะช่วยลดสาเหตุที่ สาม ของการเกิดสิวได้นะครับ นั่นก็คือการเกาะตัวของแบคทีเรีย ตัวนี้เขาก็มี fragrance หรือว่าน้ำหอมสังเคราะห์นะครับ ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยอิงคิดว่าไม่ได้เป็นปัญหาในผลิตภัณฑ์ล้างออก แต่ว่าถ้าเกิดใครเคยมีประวัติแพ้น้ำหอมก็อาจจะระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาสิวแต่ว่าแต่งหน้าเยอะแล้วก็ทาครีมกันแดดเยอะเนี่ยอิงก็แนะนำให้ทำ double cleansing ด้วยนะครับ นั่นก็คือการล้างหน้า สอง ครั้งด้วย oil หรือว่า balm cleanser หรือว่า micellar water นะครับ แล้วก็ตามด้วยโฟมล้างหน้าธรรมดา Neutrogena เนี่ยเขาก็มีตัว Deep Clean Micellar Gel ตัวใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งเป็น micellar แต่ว่าอยู่ในรูปแบบเจลทำให้อิงประทับใจมากๆนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยอิงจะเป็นคนที่ชอบ oil หรือว่า balm cleanser มากกว่า เพราะว่ามันไม่ต้องใช้สำลีถูหน้านะครับ แล้วก็มันลดโอกาสการระคายเคืองจากตรงนั้นได้ แต่ว่าตัวนี้เป็น micellar แบบเจลนะครับ ตัวแรกที่อิงเคยใช้เลยที่ตัดปัญหานั้นออกไปเลย เพราะว่าสามารถบีบลงบนหน้าได้เลยนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยอิงรู้สึกว่ามันทำความสะอาดได้ดีเทียบเท่ากับ micellar อื่นๆในตลาดเลย เพราะว่าเขาก็ใช้สารทำความสะอาดตัว PEG หกที่เป็นตัวมาตรฐานในวงการ cleansing อยู่แล้วนะครับ จะทำความสะอาดได้ลึกโดยที่ไม่ทำให้หน้าแห้งเอาละครับ อย่างที่เห็นเนี่ยการล้างหน้าให้สะอาดเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดนะครับในการช่วยลดต้นเหตุของสิว และการเลือกโฟมล้างหน้ากับ cleansing ให้ฉลาดอาจจะช่วยคุณได้เยอะเลย แต่เช่นเคยเนี่ยอย่ารู้สึกกดดันที่จะต้องซื้ออะไรที่อิงแนะนำนะครับ อิงอยากให้ทุกคนเนี่ยนำคอนเซปต์ต่างๆ ที่อิงอธิบายไปลองปรับใช้แล้วก็ลองพลิกหลังกล่องดูเองด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ให้อิงมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนะครับ